การถวายความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่ที่สนามแอนฟิลด์ค่ะของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลก็มีการถวายความอาลัยด้วยเช่นเดียวกันล่าสุดค่ะเป็นควันหลงของการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่แข่งขันกันไปศึกแดงเดือดเมื่อคืนนี้วันจันทร์ที่
ครับ
17 ตุลาคมที่ผ่านมาเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่าง 2 ทีมคู่อริตลอดกาลแห่งแดนผู้ดีหงแดงลิเวอร์พูลที่เปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะผลการแข่งขันเสมอกันไป0-0นะคะโดยที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลเจ้าบ้านได้ขึ้นข้อความบนป้าย LED ที่สนามแอนฟิลด์แสดงความเสียใจต่อการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ครับข้อความนี้ก็ขึ้นที่หน้าจอ LED ด้านข้างสนามตามนี้นะครับขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชาของปวงชนชาวไทยข้าพระพุทธเจ้าสโมสรลิเวอร์พูลครับ
ครับลิเวอร์พูลถือว่าเป็นสโมสรที่มีแฟนฟุตบอลชาวไทยจำนวนมากสโมสรหนึ่งเลยนะครับก่อนหน้านี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเป็นตัวแทนของสโมสรได้ส่งสารแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาแล้วนะครับ
ครับเกมเมื่อคืนนี้ก็เป็นหนแรกในรอบ 27 นัดหรือว่านับถอยหลังไปตั้งแต่ปี 2005 นะครับที่เกมนั้นจบลงด้วยการเสมอกัน 0-0 ก็คือไม่มีสกอร์เกิดขึ้นกับทั้ง2ทีมดังครับ